นิตยสารชื่อดังระดับโลกมากกว่า 50 รายการยกให้ลิซ่าคือ Best Look และแต่งตัวดีที่สุดในงาน VMA 2024 เราคงไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เพราะลิซ่ามีลุคที่แปลกใหม่ให้กับแฟนๆ ได้ OMG กันหนักมาก มีชุดที่ดูดี มีหุ่นที่สวยเป๊ะปังตลอดทั้งงานนะคะ เริ่มจากชุดเดินพรมดำลิซ่าราตรีคลุมหัว แฟชั่นต่างชี้ว่าลุคนี้เหมือนกับเทพีที่สุด ชุดรับรางวัลก็สวยไม่แพ้กันนะคะ เปิดไหล่โชว์ขาอันยาวเรียวสวย ลุคแสดงคอนเสิร์ตสีแดงฟาดฟันเซ็กซี่ที่สุด ลุคปิดท้าย after party บวกกับรองเท้าสูงไขว้มาถึงเข่า แฟนๆ ต่างเห็นพ้องตรงกันกับนิตยสารชื่อดังระดับโลกมากกว่า 50 รายการว่าลิซ่าสวยจริงๆ หุ่นดีมากๆ ชุดสีขาวสวยแบบตะลึงที่สุด หุ่นลิซ่าดีมาก แขนขายาว มีส่วนเว้าส่วนโค้ง perfect ที่สุด ฉันเห็นด้วยกับนิตยสารชื่อดังระดับโลกมากกว่า